มีเพื่อนๆหลายคนถามว่ามื้อเย็นกินโปรตีนกับผักผมกินยังไงผมกินแบบนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้มากิน MK ผมก็จะสั่ง MK ชุดผักใหญ่ นะครับมีตับบ้างมีนะครับอะไรก็ตามที่เป็นโปรตีนอย่างเช่นอันนี้มีไข่นะครับผมกินไข่2ฟองนะครับคนเดียวแล้วก็ไก่นี่ส่วนใหญ่ผมก็ไอ้เป็ดนะครับเป็ดย่างผมก็กินคนเดียวนะครับแล้วก็ ฝั่งนู้นจะมีหมูอันนี้ส่วนใหญ่ผมก็กินครึ่งหนึ่งภรรยาครึ่งหนึ่งถ้าใครไม่อิ่มสามารถสั่งแบบนี้2เซตก็ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองไปแบบนี้แล้วเรากลัวว่าเอ๊ะมีอะไรที่มีแป้งบ้างก็จริงๆก็จะมีในแครอทมีนิดนึงแต่ถือว่าโอเคนะครับข้าวโพดมีนิดนึงก็พอหยวนๆได้แต่ถ้าเป็นหมี่หยกผมจะไม่ได้กินนะครับข้าวผัดพวกนี้จะไม่ได้กินแล้วก็ นะครับถ้าใครจะกินน้ำแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้เลือกเป็นหวานน้อยถ้าเขาสามารถสั่งได้แบบนี้นะครับก็พยายามกินแป้งกับน้ำตาลให้น้อยที่สุดแค่นี้เราก็จะสามารถอิ่มทั้งคืนนะครับตั้งแต่6โมงเย็นถึง6โมงเช้าแล้วก็ผอมลงได้ด้วยโอเคแฟนผมมาแล้วสวัสดีครับ